มานั่งนั่งถ่ายรูป
นี
นั่ง่ถ่ายมันเสมอมา
อี เออวันนี้มีตังกับยูโรจะกินมะม่วงแก้วขมิ้นกินกับยูโรมีตังไหมคะ
เอา
เอาเจอตัวประหลาด
โอ้โหกางเกงก็ต้องพับเหรอเอาไปพับไม่พับ
กินไหมคะกินกับยูโรมีตังไหมคะ อุ้ยคุณแม่มันนี่มาแล้วอุ้ยอยากกินมะม่วงมาลูกมามามา
ไม่พลาด
มาเร็วมาเร็ว
ไม่เปรี้ยวเธอเธออย่าบอกมั่ว มันมันหรอกแล้วลูกนี้เปรี้ยวเหรอ
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
เอาเอามาชิ้นหนึ่งมาให้มันเอง กัดไม่ได้ใหญ่เกิน
ใหญ่เกินไปแล้วลูก
คุยอยากกินคำเล็กๆ
เดี๋ยวเขาเคี้ยวได้
โอ้โหปากเข้าทางนี้กัดให้นะ
มีตังค์ไม่ต้องไปแย่งแม่ แบ่งกันกินลูกบ้านนี้ชอบ
ไม่มานี่เธอก็หันหน้ามาทางนี้สิ
บ้านนี้ชอบผลไม้นะคะ ผักผลไม้พวกหนูกินหมดเลย
กัดมือละหนึ่ง
อืม อ่ะอ่ะลูกอ่ะ มีตังค์ไม่ต้องไปแย่งแม่ ลูกอ่ะ
What อุ้ย
มากินได้ โอ้ยอร่อยมากเลย
ยูโร ยูโรหันด่าให้กล้องอยู่แล้วเห็นไหม
เอ้ยเห็นตูดใส่กล้องอีกแล้วโอ้ยอายลูกอายอายกล้องอายกล้องปิดตูด <laughs> โอ้ยนี่พออายกล้องเลย ลูกสาวไพนี่แม่ ฮะ เนี่ยมามีตังมาทางนี้จอมไวๆอีกแล้ว นี่นี่นี่มามาลูกมามาของหนูอยู่นี่มา มามาเอานี่มา มาเร็ว มาเร็ว มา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 
พี่ยูโรขยับไปดิ
ยูโรเขาอยากเป็นนางเอกคนเดียว
เอาเราหั่น หยับ
อ่ะลูกอ่ะอ่ะมีตังค์ ชอบแย่งนี่แหละ มีตังค์นี่จอมทุกอย่างเลยนะลูก
จอมอะไรบ้าง
จอมดื้อจอมเบี่ยงจอมวีนจอมงอนจอมขี้งอน จอมเอาแต่ใจ
นู่นไปกินกับเขานู่นไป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 
เอาแต่ใจตัวเอง
ต้องให้พ่อป้อนเหรอลูก <coughs> หมดยัง ไหนหมดแล้วลูกโบแบะ
ลองใส่ปากให้มีตังคิดไหม อ่ะลูกอ่ะอ่ะนี่นี่มามา มีอยู่ลูก ไอ้ตู้แต่ลูก โอ้ยมีตังเขาร้องไห้โอ้โอมันนี่มาร้องไห้ดูสิ
นี่มานี่ โอ้ย
ดูเขาร้องไห้เขาไม่ได้กินด้วยโอ้ดูร้องไห้
อันนี้น้ำตาเหรอเอาไม่ใช่น้ำลาย
ไม่ใช่
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเดี๋ยวให้กินนั่งลงก่อน
มีโมเมนต์ร้องไห้ด้วยนะลูก
พากันนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเดี๋ยวให้กินนั่งลงนั่งลง
อ่ะเอองอนเหรอลูก
นั่งลง
น้อยใจเหรอลูกไม่ต้องน้อยใจได้กินอยู่
มีสองอันเลย
กินของใคร กินของแม่หรือกินของไม้
เขาอาจจะปลื้มปิติก็ได้แบบอุ๊ยได้กินบักม่วงอะไรอย่างเงี้ย
ยูโรขยับทางนี้ลูก ขยับมานี่หน่อยเออนี่นั่งอย่างนี้ถูกแล้ว เอามีตัง ขอมือหน่อย ขอมือ
คอมาแห้วเหรอ แห้วแล้วเหรอ
ขอมือหน่อยเอ๊ะ ยิ้มอีกอ่ะ
อิจฉาสิ
ขอมือ
เยอะเลยนูน อันนี้มะม่วงดิบนะคะ
ขอมือหน่อย
ม่วงเหิม
มะม่วงเหิมมะม่วงหาม บักม่วงเหิมจ้าบักม่วงเหิม
ขอมือหน่อย ขอมือ หมดยังไปเอากับแม่ไป ไปเร็ว โอ้ยขอมือกันใหญ่เลย อร่อยนะสิ
ไม่มียูโรมีตังค์มานี่เหมือนเขาสิ
ขอมือ อร่อยไหม แซ่บบ่อีดะ ขอมือหน่อย
คืออะไรอ่ะ
เอางอนเหรอลูกงอนเลยให้แม่ป้อนเหรอ มาให้แม่ป้อน อิ่มแล้วสิ
อิ่ม
โอ้ยอิ่มแล้วซ้ำนั่นนะ กินซ้ำนั่นตี มีน้ำหูน้ำตาได้กินซ้ำนั่นนะนะ
เหม็น เหม็นแล้ว หมัดแล้วนะ ตาไปแล้ว เหมือน เหมือนจินตลาเลยเนี่ย
แต่ผมมา
ดูแต่งตัวแต่หมอแล้วแต่มองกันแต่วันวัน
นั่งลงมีตังนั่งลง
ไม่ดูคนมันอยู่ ตก ผมติ่ง
อันนี้แข็งแมว แมว อิ่มแล้วเหรอ โอ้อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ไม่อร่อย ไม่ work กินข้าว
โอ้ มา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 กิน อิ่มแล้วใช่ไหม
กินเลยเหรอ
กินก็กินอันนี้แหละ
กินเยอะไปนะเดี๋ยวขี้ เดี๋ยวขี้หยอดนะ พอแล้วมั้งลูก จะหมดจานแล้วนะ กินอีกเหรอ ไม่เก็บไว้พ่อกินมั้งเหรอ สงสัยต้องให้แม่ซื้อมะม่วงมาอีกนะพรุ่งนี้แม่ซื้อมะม่วงมาอีกนะพรุ่งนี้
งานหนูเปล่า
อ่ะยูโรมันยังไม่อิ่มเหรอ ถามเรียกแม่ดิแม่ดิแม่ไปไหนเนี่ย เรียกแม่มันหน่อยสิ
อิ่มแล้วเหรอคะ ตาเอ๋แม่มาแล้ว เอ๊ะอุ้ยช่างรักกันจริงๆดูดูดีดีดีเห็นเห็นกันก็ยิ้มใส่กันเลย คลิปนี้พวกเราก็ ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยูโรมีตังนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ายูโรมีตังจะมากินอะไรให้ดูอีกนะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย อืม
แม่เค็มจังเลยอ่ะชอบ
บ๊ายบาย